ขอเชิญคุณหมอชลน่าน ศรีแก้วครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดน่านเขตเลือกตั้งที่สองพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา กราบขอบคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมได้ มีส่วนร่วมอภิปรายในวาระ รับหลักการ แห่ง ข้อบังคับ การประชุม รัฐสภาฉบับที่พศ ที่เพื่อนสมาชิกนะครับขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านสสพริศวัชรศิลป์และคณะเป็นผู้เสนอ ฟังจาก การแถลงหลักการและเหตุผล ฟังจากเพื่อนสมาชิกได้อภิปราย ผมเองต้องขออนุญาตท่านประธานครับ ประการแรกสุดขออนุญาตท่านประธานบอกวาระนี้เป็นวาระรับหลักการครับ เป็นวาระหลักการซึ่งเมื่อเมื่อสภาแห่งนี้หรือรัฐสภาเนี่ยรับหลักการไปแล้ว เราจะไปพิจารณารายละเอียดในรายมาตราต่อไป เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่ผมเน้นตรงนี้นั่น เพราะ ผมเองต้องตอบกับท่านประธานกับเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพนะครับสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ผมเห็นชอบนะครับเห็นด้วยว่าควรรับหลักการ เพราะหลักการที่เสนอมามีทั้งหมดสี่ข้อนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ ข้อหนึ่ง สอง สี่ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาใดๆกับเป็นเรื่องที่ดีนะครับกับการทำหน้าที่ของพวกเราในฐานะสมาชิกรัฐสภา ในที่ประชุมร่วมรัฐสภา แต่มีประเด็นที่ เพื่อนสมาชิกได้ความให้ความเห็นมากคือหลักการข้อที่สาม แก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม และเงื่อนไขในการพ้นจากตำแหน่งกรรมาธิการประเด็นนี้มีที่ ถกเถียงและให้ความเห็นกันอย่างมากมาย ท่านประธานครับเหตุผลที่ผมเห็นคนรับหลักการก็คือว่าการเขียนหลักการตามที่ผมได้ ได้อ่านให้ท่านประธานฟังไปเนี่ยเพื่อนสมาชิกฟังไปเป็นหลักการเชิงกว้างครับ ว่าโดยเรื่องการตั้งกรรมาธิการ หลักการไม่ได้เขียนลึกลงไป ในสาระนะครับที่ตัวบทเขียนรองรับในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง จริงอยู่ครับ เหตุผลอาจจะมีเขียนระบุเจตนารมณ์ชัดว่า จะตั้งคนที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกรัฐสภามาเป็นกรรมาธิการ ผมขีดเส้นใต้นะครับเราจะไม่พูดว่า ประชาชนคนนอก สำหรับผมเองผมพูดตามตัวหนังสือที่เขียน ตั้งบุคคลที่มิใช่สมาชิกรัฐสภา มาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการได้นั่นมันระบุไว้ในเหตุผล นะครับซึ่ง ตัวบทเปิดกว้างอย่างนี้เนี่ยมันเปิดให้สภาแห่งนี้สามารถรับหลักการได้ แต่ถ้าหลักการเขียนมัดมือหรือปิดปากสมาชิกรัฐสภานะครับเขียนว่าตั้งกรรมาธิการจากบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกแล้วเนี่ย ผมอาจจะมีประเด็นที่จะกราบเรียนท่านประธานว่าผมอาจจะรับหลักการไม่ได้ อันนี้เป็นเหตุผลประการที่หนึ่งครับ เหตุผลประการที่สองท่านประธานครับ หลักการเขียนเชิงกว้างอย่างนี้เมื่อไปดูตัวบทแล้วเนี่ย สิ่งที่ เป็นข้อถกเถียงแห่งนี้เป็นความสวยงามในระบอบประชาธิปไตยเรามีเวทีในชั้นกรรมาธิการที่จะเปิดข้อถกเถียงได้ เพราะหลักการสำคัญที่มีข้อถกเถียงกันคือว่าเราสามารถตั้งบุคคลไม่ใช่สมาชิกรัฐสภามาเป็นกรรมาธิการได้หรือไม่ ได้หรือไม่ แน่นอนครับความเห็นสองฝั่งสองฝั่งอีกฝั่งบอกได้อีกฝั่งบอกยังไม่ได้ แล้วแต่เหตุผลครับผมจะไม่ท้าความลงไปแต่ละท่านอ้างอย่างไรแต่ว่า มันเป็นข้อพิจารณาว่าได้หรือไม่เวทีกรรมาธิการนะครับจะเป็นเวทีที่หา บทสรุปทางข้อกฎหมายข้อเท็จจริงว่าทำได้ไหม เสียงข้างมากในกรรมาธิการว่าอย่างไร เมื่อสรุปแล้วสภาแห่งนี้เรามาร่วมกันพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับในวาระที่สองที่สามเมื่อกลับเข้าสู่การประชุมร่วมเรานะครับนั่นคือ เหตุผลข้อที่สองที่ผมคิดว่ารับได้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากเป็นข้อสังเกตเมื่อรับหลักการไปแล้ว ก็คือข้อพิจารณาที่ผมเน้นเมื่อสักครู่ ว่า มันควรจะตั้งจากบุคคลที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกรัฐสภาได้หรือไม่ ในความเห็นผมผมขอฝากประเด็นไว้เป็นข้อสังเกตไปยังกรรมาธิการนะครับ ฝากไปพิจารณา เหตุผลขณะเหตุผลผมขณะนี้นะครับดูตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง สมาชิกหลายท่านได้พูดไปแล้วท่านวิริยพจน์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านท่านได้พูดไปอภิปรายดีมากครับ เราพูดถึงมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าว่าด้วยตั้งกรรมาธิการ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเขียนไว้ ชัดนะครับว่าสภาไหนตั้งอะไรได้ไม่ได้ เขียนชัดครับสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาตั้งกรรมาธิการสามัญวิสามัญ กรรมาธิการร่วมกัน ไม่มีบทบัญญัติใดของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับที่เขียนบอกให้รัฐสภาตั้งกรรมาธิการวิสามัญ วิสามัญคือกรรมาธิการที่สามารถตั้งจากบุคคลภายนอกเข้ามาร่วม บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกนะครับมาเป็นกรรมาธิการพิจารณาได้ แล้วตั้งเป็นการเฉพาะหรือเฉพาะกิจเฉพาะข่าวในนั้นนั้นไป ไม่มีครับ ไม่มีเขียนไว้เพราะนั้นเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญเนี่ย มันไม่ได้เขียนไว้ชัดนะครับเพราะนั้นเป็นข้อถกเถียงที่เราไปพูดกันในชั้นกรรมาธิการได้ ประการที่สองครับ รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกที่เป็นเรื่องโดยตรงเลยก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ ในวงเล็บสี่ ผมขออนุญาตอ่านให้ท่านประธานฟังนะครับเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกได้กรุณานำเสนอไปแล้ว กรณีที่เป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่ประชาชนเป็นผู้เสนอ ต้องเปิดโอกาสให้ผู้แทนของประชาชนที่เข้าชื่อกันได้แสดงความคิดเห็นด้วย การบัญญัติถ้อยคำในรัฐธรรมนูญอย่างนี้ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ สมาชิกในขณะที่นั้นพิจารณาเนี่ยถ้อยคำนี้ย่อมพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าหมายถึงอะไรเจตนารมณ์คืออะไรแน่นอนครับถ้าไปเปิดดูจะต้องมีการอภิปรายว่าการแสดงความคิดเห็นนี่หมายถึงเป็นกรรมาธิการด้วยหรือไม่ ชัดครับ เขาให้ไม่มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเช่น ไปรับฟังความเห็นหรือตั้งเข้ามาเป็นที่ปรึกษาได้ ปรึกษาคณะกรรมาธิการได้ครับจากบุคคลภายบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกมาแสดงความเห็นให้ความเห็นใน ชั้นกรรมาธิการได้หรือเชิญเข้ามาให้ความเห็นในชั้นกรรมาธิการได้เลย เพราะนั้นเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้เนี่ยถ้ารัฐธรรมนูญต้องการให้มีบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกมาเป็นกรรมาธิการเขาต้องเขียนในตรงนี้ให้ชัด รัฐธรรมนูญเราเป็นรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรนะครับต้องตีความตามลายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้น ด้วยความเคารพท่านประธานโดยสรุปครับผมเห็นว่าในชั้นนี้เนี่ยเรารับหลักการได้ และไปตั้งกรรมาธิการ พิจารณา นะครับในสาระ บัญญัติของข้อบังคับที่เขียนออกมารองรับแต่ละข้อ โดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทับหนึ่ง เพราะคำว่าวิสามัญเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดตัวบังคับไว้ ฝากท่านกรรมาธิการไปพิจารณาครับขอบคุณท่านประธานครับ